เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Rushed Out นะ โดยที่เราจะต้องหนีผู้จัดการออกจากบริษัทให้ได้ มีกฎสี่ข้ออยู่ตรงเนี้ย
กฎข้อแรกนะอย่าเล่น Roblox เฮียเน็ตกูโคตรดี
<laughs> ถูกอีกแล้วพี่เติ้ลไม่เกี่ยวออบบี้
โอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะดูดี
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตร
ข้อที่สอง
อ๋อ
ไม่มีพักเข้าห้องน้ำ
ออกมาก่อนออกมาคุยกับกูก่อน
ไม่มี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 
ไม่มี
อ๋อโอเค
อุ้ยน้ำหมดอดล้างตูด
กฎข้อที่สาม
เฮ้ย
ห้ามเออยังเฮ้ย ไอ้กูพูดก่อน
โอเค
กฎข้อที่สามห้ามเรียกร้อง
จะตายแล้ว
เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อย
ส่วนกฎข้อสุดท้ายคือห้ามยิ้ม
เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทำงาน
โหลดโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยเน็ตกูโคตรดี โอเค
โอ้ยมึงกูลุกออกมาแล้ว
มึงลุกออกมาได้ยังไงอ่ะกูอยากลุกมั่งอ่ะ
เฮ้ยลุก
Press E to exit
เฮ้ยไอมิวเฮ้ยเพื่อนไอมิวไอมิวมันไม่เป็นพี่เบิร์ดแล้ววะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมิวแม่งโดนโกนหัวตลอดเลย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยมึงก็เหลี่ยมเหมือนกันเหรอมึงเหลี่ยมกันหมดเลยเหรอ
กูคนเหลี่ยมอ่ะ
ไม่เป็นนกแล้วนะ
น่าจะทำงานยันตายอะ
โอ้ย
เชี่ย
พวกพวกพวกนายไม่ทำงานหนักว่ะทำจนดำเลยดูดิ
เออ เฮ้ยเฮ้ย Wait what?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีผู้หญิงด้วย
เฮีย เอ้ยผู้หญิงผู้หญิงว่ะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงเอ้ยผู้หญิงผู้หญิง
เอ้ยมีผู้หญิง มันมีผู้หญิง
เฮ้ย
กูไม่เห็นหน้าเขาด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยแต่ผมไม่โคตรหอมเลย
โอ้ย
กูรับประกัน
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยคนโรคจิตเลย
พวกมึงใจเย็น manager เรียกมึงอยู่
เอา
ไหนไหนไหน
ไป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 
กูน่าจะคุยเรื่องปรับทัศนคติกับคุณนี่แหละ
เออว่าไงครับบอส
ไหน
นั่งนั่ง
อยากกลับบ้านเร็วอย่างนั้นเหรอ
นั่งได้เหรออยากนั่งมั้ง
แต่ว่าไม่ได้หรอกแกจะไม่ได้กลับบ้านจนกว่าจะทำงานเสร็จ เอาแย่แล้ว ทำไมบอสโต้ไม่เหลี่ยมวะ
อืม กูไม่เหลี่ยมอ่ะเชื่อมึงออกไปดูไม่ได้
เฮ้ย
อะไร
กูช่วยกูช่วยมึงมันบอกว่าอยากได้ของตกแต่งที่แบบเป็นสัตว์น่ารักเหรอไปขโมยมาให้หน่อย
อืม
โอเค
โอ้ยนี่ป่ะ
คือเรา
นี่ป่ะนี่ป่ะเนี่ยอันเนี้ย
เราต้องไปเอารูป
ไหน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 
สัตว์น่ารักอุ้ย
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเจียน
เฮ้ยเออเนี่ย
เฮ้ยไหน
ได้แล้วหนึ่ง
เอ้ยแมวแมวหน้าไหมหนึ่ง
แมวน่ะ
เอ้ยมีมีอันนี้หนึ่งอันมีอันนี้หนึ่งอัน
สัตว์เลย ชื่อนี้เหรอ
แมวอ้วนแมวอ้วน
ไหนไหนกูอยากเจอมั่งกูอยากเจอมั่งอ่ะ
มันคืออะไรวะ
แมวอ้วน
เฮ้ยแมว
เฮ้ยกูเจอนกนกดำ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเอ้ย
เออ
อะไรอะไรอะไร
กูแล้วไม่ให้ดูด้วยอันนี้อันนี้
เฮ้ยงั้นกูเจอ
ของจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโดนเตือนเลยโดนเตือนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโดนเตือน กูต้องกลับไปทำงานกูเจอโตแล้วกูเจอโตแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ย
โต๊ะว่างนะ
โตโต เกือบ
อ๋อ
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้มิวตายเหรอมิวตายเหรอ
โอ้ยกูโดน
ทำงานจนตายเลยเพื่อน
อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งนานเกินไม่ได้มิวตายอะ
เหี้ยเออ
อ๋อ
แย่แล้วว่ะ
ว่ะ
นั่งนานเกินไม่ได้ต้องวิ่งด้วย
เออดูดิดูอีกอันนึงอยู่ไหนอะไป
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเชี่ยโดนจริงด้วย
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยบอสตายเหรอ
กูกะจะออกมาก่อนที่กูจะแบบทำงานเหนื่อยจนตายอ่ะ
บอสไปแล้วบอสไปแล้วลุกลุกลุก
เหี้ย
เฮ้ย
กูขอไปดูเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้มอส เติ้ลไอ้มอสตายแล้วอ่ะ
อยากไปดูเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยว
อุ้ยไอ้เฮียกูบอกแล้วใช่ไหมอย่าเล่นเครื่องปริ้นมันกัดมึงเนี่ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
กูจะเจอโอ้
เออก็ไม่ดี
เติ้ลเหลือแค่เราสองแล้วล่ะ
เหี้ยตายไปสอง
มีแค่เราแล้วล่ะที่ต้องเดทกันขอบคุณมากโต๊ะฉันดูดีมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะพานายหนีไปถ้านายเก็บ
เฮ้ย
floppy disk ครบหกอันโอเค
สุพรรณ
โอ้ย
สุสาน
มึงเหรอเนี่ยทูซัน
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยทำไมมึงตกใจขนาดนั้นนะ
โทมัสเซนโทมัสส่งมาใช่ไหมมึงมี floppy disk ใช่ไหมโอเค ต้องมีคอมเหรอในการแบบเปิดใช้งานเหรอ
อืม
คลิกคอมพิวเตอร์แล้วก็ reboot แล้วก็ใช้
เยี่ยว่าแบบ
อ๋อตาม อ่าโอเค
ฮะฮะได้แล้ว เฮ้ยมันทำยังไงวะเฮ้ย
อะไรวะ
โอเค
มันนับมันเกิดอะไรขึ้น
โอเคได้แล้วเติ้ลได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อธิบายให้คนดูฟังหน่อยครับ
เฮ้ยได้แล้วจริง
ไอ้เชี่ย
คุยกับซูซานคุยกับซูซาน ขอบคุณมากเลยอ่ะ นี่ไง floppy disk นี่เหรอ
หยิบเลย
หยิบเลย
ว้าว
ไปคุยกับโทมัสมอสกระทืบกระทืบกระทืบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
ทำดีมากที่เอา floppy disk มาให้นายต้องมีเอ่อคีย์การ์ดสีม่วงเพื่อที่จะผ่าน
โอ้ยเข้าห้องนั้นได้แล้วเหรอห้องหลังเนี่ยเหรอ
ห้องมาอยู่ทางไหนอ๋อนี่ตรงนี้เติ้ล
เออ
เอาเติ้ลเติ้ลเติ้ลมาเร็ว
โอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยแม่งยืนแอคโคตรเท่เลย
เฮ้ย
อืม
อยากจะออกไปหรือเปล่าที่ช่วยนายได้นะอย่างแรกนายก็ต้องมีกระเป๋า
คนนี้
briefcase นะมันมันมันให้เราไปหาแต่มันไม่รู้ว่าห้องไหน
อืมนะ
มึง
นั่งดู
หรือว่าเรารีไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาเจอแล้ว
เราจะรีเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยเอาเอา
อุ้ย
โอ้ย เชี่ย
โห
เกือบจะจัด
ตาย
อย่าอย่าครับอย่าครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย เสียวจัด
Let's go
Let's go
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายเจอมันอะ
หาไม่เจอจริงเหรอเนี่ย
ผมไปดิดู ดูที่เอ่อรูปวาดเหรอ baking room อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อืม
เอา เจอด้วยความไวๆ
รูปวาดเหรออันนี้เหรอ รูปสตอง
เฮ้ยสอง
เฮ้ย
ต้องหาเลขอีก ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
เออ
เขียวเต้นเราต้องหาตัวเลข
เขียวแปดปะเหมือนจะอยู่ตรงโต๊ะเออ
เขียวแปดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่เขียวแปด
แล้วก็เหมือนไอ้ตรงที่มึงไปนั่นอะไปนั่งโต๊ะเมื่อกี้เนี้ยเป็นสีฟ้า
อ๋อแป๊บนึง แปดอ๋อ แปดเก้า
เชื่อกูเป็นผีคอยช่วยว่ะ
ใน
เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อันปะ
สี่สี่สี่
สามเหลี่ยมสี่อัน
แปดเก้าสี่เหรอเอ้ย
ดีแล้วไหมนี่ไงห้องนี้ไงห้องนี้เออ
อยู่แถวนี้ปะ ใช่ห้องนี้แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดโอเค
แปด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 มันคือ แปด
แปดเก้าสี่แปด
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 มา ไป
ไหนด้านในมีอะไร
อุ้ย
อุ้ย
มี floppy disk ได้มาแล้วเพื่อน
มีสองว่ะ
กลับไปหา
โอเค
ชิบหายกลับไปทำงานนะฮะ
โอ้ย จะตายแล้ว
อืม
<laughs> เดือดเหลือเกิน
เหนื่อย
เหี้ย คิดไว้ทำงานนะ
ไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งเรียนจบนะไอ้เด็ก
<laughs> เยี่ยมมากเลยนะเจอที่สองแล้วอ่ะ นี่เป็น สีเหลืองจะเอาไปเปิดห้อง Custom Support โอเค เติ้ล
อ่า
เราไปห้องต่อไปกันเติ้ล
มันดึงหน้ากูเข้าไปเลย
เกมบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ เหมือนกำลังทำงานอยู่จริงๆเลยอะ
เออโคตรนรกเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไอคิวมี
เออเจนี่ใครเนี่ย
เป็นรดน้ำต้นไม้ให้หน่อยอ๋อ อ๋อต้องไปเติมน้ำเหรอ
ได้สิ Why not
เติมน้ำเหรอ
ไอ้นั่นไงน้ำ
เฮ้ยเติมตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โห จอกเลย
แล้วแล้วแล้วไงต่อไงต่อ
อ่าไงต่อ
ก็
อันนี้ต้นไม้นี่ว่าต้นไม้เนี่ย
ลดเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วตายแล้ว
กูกูว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะกูว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ
ทำอะไรได้มั่งอะ
กูทำอะไรได้บ้างอะ
เออเออ
เอ้ยปิ้นอ่ะปิ้นเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิ้นโอเคเอาเชียร์ปิ้นไปด้วย ถือบอลรดน้ำไปด้วย
คือบนรถน้ำปิ้นนี่
เฮียมันจะเดินวนสองรอบแล้วเหรอตรงเนี้ย
อืม
ตรวจตรวจเข้ม
เชี่ยมันออกมาไกลจากโต๊ะมึงอ่ะ
ออกมาได้แล้วเต้นออกมาได้แล้ว โอเคมีสิบ
อ่า
ตัวนี้อะ
สองอัน
สองต้นเลยอ๋อ
โอ้โห
เฮีย
บ้าไปแล้ว
ทั่วบริษัทเลย
อยู่ตรงนี้ยาวๆอ่ะ
ปลูกอะไรเยอะแยะอ่ะ
อยู่ในห้องนี่แหละเยอะ
<laughs>
อุ้ยน้ำหมดหมดล้างตูด
ทำไมน้ำไม่ออกช่วยบอกเหตุผล
มันเหลืออันเดียว
ขาดอีกแค่หนึ่งเอง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันครบแล้วเพื่อนคุยได้แล้ว
มันครบแล้วเหรอพวกมึงวิ่งกันจะตายปะ
อ๋อมันเปิดมันเปิดห้องสีฟ้าให้เอ้า ห้องสีฟ้าเสือกพังปะเนี่ย
เอา เอา
ขอบคุณมากเออวันนี้ยุ่งๆหน่อยนะเหมือนประตูมันจะพังนะเดินตามรอยเท้าไป มันให้เราเดินเดินตามรอยเท้าเดิน
อ๋อโอเค
อืมไหนไอ้เหี้ย มันต้องฝ่ายไหนวะถึงแบบทำรอยเท้าเปื้อนได้ขนาดนี้
แม่งเลยบอสบอสไม่ฆ่าบอสไม่บีบคอมึงเหรอวะ
รอยเท้า
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่รอยเท้ามันไม่เหลี่ยมนะ
เฮ้ยเออว่ะ
เอ้ยเออว่ะมันมีคนแน่ไปเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่รอย
เออว่ะ
เฮ้ยเอ้า
เท้ามึงไง
ตุงเหลี่ยม
นายช่วยอะไรสักอย่างได้ไหม studio camera กล้องมันพังอ่ะแบบว่าแบตมันเสีย หาแบตแบบ
อืม
ใหม่ให้หน่อยดี เฮ้ยอย่าพึ่งดิคุยอยู่คุยอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายดังถ่ายดัง
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตาย
ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเกม
หมดแล้ว
Rush Out
ก็เหี้ยแหละเอาใหม่ดิลองเอาใหม่ดิ
เป็นยังไงกันบ้างฮะ วิ่งกลับปะวิ่งกลับโต๊ะ
อะ
โอ้ไม่ใช่เออเอ้า
มันวิ่งไปด้านขวาแล้วมันก็วิ่งกลับมาด้านซ้ายเอาละน้องๆเรากลับมาที่เดิมนะ แต่กูแต่พี่ตายนะน้องๆก็เลยให้คนอื่นไปแทนนะก็เป็นสองคน
ที่เดิม
โอ้ย
เอามิวกับมอสนะอันนี้ก็อยู่จอมิว
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่มอส
มิวกับเทียนไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ล
เอา
เทียนงงชื่อมาแล้วไอ้เหี้ยใครเป็นใครว่าทำงาน
<laughs> ใครนะ
เตยเตยเตยอุ้ยเติ้ลทำอะไรอ่ะมันอยู่ในห้องอะไรวะน่ะ
มากไปหน่อย
เก็บถ่านอยู่อ่ะ
เก็บถ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่น
ไปใหม่เลยไปใหม่เลย
อ้าวเหี้ย
เฮ้ย
ไปใหม่เลย ไอมิวอ่ะ มิวทำไงอ่ะ
มิวเออเชี่ยจะบอกนะบอสจะปีนขึ้นมาเหมือนกันอ่ะ
อ๋อมัน บอสมันตามมาเออมันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้ววะ <laughs>
Obby นะครับน้องๆ <laughs> ตุยแล้ว พี่เติ้ลไม่เกี่ยว obby
อืม
โอ้ย หล่นอีกแล้วอ่ะดูดี
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรแบบโคตรจะเท่อะ
เฮ้ย
ไอ้บอสมันตามมาไม่ได้หรอกอย่าไปคิดมากปีนขึ้นไปเลย
บอสมาแล้ว
ถ้าตกถ้าตกอะเรียบร้อย
อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โหอ๋อต้องรอ
เข้า
เออว่ะ
แบบจังหวะเหรอ
Roblox
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมิวเกือบตกเหี้ยเสียวเลยอะ
เออห้องนี้มันไม่ตามมาหรอวะ
ไม่มั้งเหมือนบอสไม่รู้ว่าเราแอบอยู่เนี่ย
เออเฮ้ย
บอสมันโง่ มีหน้าที่แค่สั่งลูกน้องอ่ะ
เฮ้ย เย้เก็บกดไปแล้ว
เฮ้ยมึง
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้เก็บกดอะไร
หัว ร้อนอะไรอะร้อนอะไรอะ
เปล่า
ร้อนอะไรอะ
เฮ้ย
อุ้ยบิวผ่านแล้วว่ะเต้น
แค่จากประสบการณ์จริงเฮ้ย
ไม่อยากก็ต้องทำ
ไอ้เหี้ยมันเออแล้ว
มันไม่ได้บิวมันไม่ได้
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ย
ไม่นะ
โอ้
โห ออกเลยออกเลยบิวออกเลยออกเลย
โอเค
โอเค มัน warp ด้วยเมื่อกี้มันมันมันวิ่งเข้าหลังบิวแล้วมันก็
ดีนะเห็นเครื่องปริ้น
warp หายไปเลย
อือหือ
ได้แล้ว
เต้นอยู่ตรงแรกอยู่เลยเหรอ
อันที่สาม
เดินเดินกลับเลยไหมเนี่ยหรือไง
เอ้ยมัน
เต้นเต้นเดินกลับมาเอา floppy disk ได้ปะ
อันนี้
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทำงานทำงาน
เหี้ยมันจะ
เฮ้ยเฮ้ย
อยากใจนี่มันทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นโตเฮ้ย
โอ้
เราต้องวาร์ปอะไร
เหี้ย
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว เฮ้ย
บาย
อ้าวเชี่ย
โอ้มิวทำงานนานทำงานนาน
เดินกลับมาปุ๊บออกพอดี
แล้วเต้นมันจะทำ
โอ้ย
quest ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยแล้ว quest คืออะไร
กลับกลับไปห้องเมื่อกี้กลับไปห้องเมื่อกี้เต้น เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปซ่อมประตู ตรง
เฮ้ยขึ้นอยู่เว้ย
นี่
เฮ้ยโอเค
โอเคคุยได้คุยได้
เฮีย
นี่มัน Doctor Disrespect นี่หว่า
ใช่ เราต้องไปเก็บ ต้องไปหาบอร์ดมาแปะตรงเนี้ย
อืม
หาไม้อ่ะ
อ่าบอร์ดที่มันวางนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำไม เฮ้ยมึงจะเอาไม้ไปทำอะไรวะ
อ๋อเนี่ยนะ
เอาไปสร้างบ้านดิ
โอเค
ใช่ๆเอาไปวาง
มาไปสร้างบ้านไม่ครับ
ไปไหนวะ
เฮ้ย
แปะตรงหน้ามันอะ
ไม่เล่นมุกทีหัวพ่อเหรอ
อ่ะเอา
ไอ้สัสยังสร้างไม่เสร็จเลยตรงเนี้ยใช้ทำงานแล้วเหรอ
เราต้อง เฮีย
เฮีย มันควรจะเคี่ยวเลยเว้ย
แม่งโคตรเคี้ยวเลย
แต่แล้วเว้ย ให้กูออกไป
ต้องตามหาว่าคนงานคนไหนที่มี floppy disk อยู่อะ
โอ้โห
เชิด
เออ
มึงวะ มึงวะออกมาก่อนออกมาคุยกับกูก่อน
ไม่มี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 
ไม่มี
อ๋อโอเคเฮ้ย
เอ้ต้องมีละ
มึงแม่งเฟี้ยวดีว่ะ เชี่ยมีจริง
เฮีย เฮ้ย
เฮีย
เชี่ยกอดหน่อย
ว่ะเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าย
โอ้ยหาในนี้นะ
เฮ้ย
โอ้โ
โ
มึง
ห
อ้
มึงมีไว้ทำไมวะที่ตรงนี้เนี่ย
มันเป็น file room มันเป็น file room
กูตายได้เลยนะ
ห้องไฟล์ห้องเก็บห้องเก็บแฟ้มห้องเก็บแฟ้ม
อืม
แล้วกูจะโดนแดดแบบนี้ไหมเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะไอ้เชี่ย
กูว่า
เอาละ
ไม่น่าโดนมั้ง
ไม่โดนหรอกมันโดนบล็อกอยู่ไอ้เหี้ย
โดนไม่โดนโดนไม่โดน ไม่โดนปะไม่โดนหรอก
ถามจริงมันจะเข้ามาเหรอ
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
บ้าปะเนี่ย ไม่เข้าหรอกเติ้ลอย่าไปสนใจมันเออไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้ว
โอเค
แล้ว ไหนอะ toolbox
ผมหาไฟอยู่ครับบอส
ไหนอะ toolbox อะ
โอ้โห
เฮ้ยกล่องค้อนเฮ้ยกุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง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 
เจอแล้วเหรอโอ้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 
เฮ้ย เราต้องแก้ puzzle เราจะเปิดยังไงอ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอเค
เฮีย
โอ้ได้แล้ว
โอ้ยกล่องค้อนไอ้สัตว์
ยาก
โว้
มึงเอามาไว้อะไรในนี้เนี่ย
เอ้
เอ
เออ
ยเอ้
้ยอ่าเอามาพี่เขา
ย มีโต๊ะคอมอยู่ขวามือนะบอกไว้ก่อน
<laughs>
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยพี่ให้ไฟแล้ว
เหี้ย
แล้วได้ hammer ด้วยโอเคได้แล้ว
ใจเย็น เอ้ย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 
ไอชิบหายละต้องกลับไปทำงาน
บอสแม่งเดินทะลุกำแพงเว้ยสัตว์
เนี่ย
เฮีย
โอเค
เหี้ย
เป็นเฮียอะไรวะ
เว้ย เหี้ยกูเป็น Chainsaw Man
ไอ้น้อยกูกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ไม้มันทุบพังยากขนาดนั้นอ๋อ
อ๋อมันต้องกดค้าง
อ๋อ
ว่าทำไมมันทุบนานจังวะไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นโง่แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย floppy disk อันหรอ
มาแล้วคีย์การ์ดแบบครบๆว้าว
อ้าว โอ้ว้าว
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ floppy disk โอ้มันต้องเก็บขนาดนั้นเลยเหรอมันคือ
มึงทำ
floppy disk อะไรอ่ะ เหี้ยไม่เก็บแบบ
มึงทำงานอะไรกันวะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรม่วงๆอ่ะ แฟลชไดรฟ์
เหี้ย
แฟลชไดรฟ์โคตรใหญ่เลย
ไฟได้โคตรใหญ่เลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียบอะไรวะเนี่ย
พ่อมึงไงกูไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีอะไรด้านบนด้วย
เฮ้ยเติ้ลมันมีอีกอันอ่ะข้างบนอ่ะมีอีกอันข้างบนอ่ะ
เอาไปที่โซเวอร์เหรอ
อ๋อนี่เหรอ
ต้องเก็บแฟลชได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์เจ็ดเสร็จไหนเนี่ยนะพ่อมึงอะ
อ๋อ แฟลชไดรฟ์โคตรยืนรอให้มันแบบ run ให้เสร็จ
โอ้สิบสิบวินะโอ้
ไม่เป็นไรมีโต๊ะคอมอยู่ข้างหน้า
กูยืนแล้วแบบ
ได้อีกแป๊บหนึ่ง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 
หาย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทันไหม สามสองหนึ่งโอเค
เออ
โอ้โห
กูได้ไหมเนี่ย
มันได้ปะมันได้ปะ เอาใหม่เอาใหม่เต้นลุกเลยลุกเลยเสียบใหม่ดิ
ไม่ใช่ต้องมีใส่ไหมอ่ะ
เสร็จเลย
โหยสัตว์เสียบใหม่
เฮียเฮียตอนมันโคตรเซียนเลยว่ะเฮียโอ้โหพี่ต้นหนุนด้วยเฮียเค
เย็ดหมุนด้วยเย็ด
เฮีย
เหี้ยหมุนได้ไงวะ เหลือจะเชื่อเลยวะทำไมต้องมีโต๊ะทำงานในห้องเซิร์ฟเวอร์ด้วย
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องไปเปิด
อะไร
ไม่มี
ไฟ
วะ
ไฟ
ตู้ไฟต้องเปิดไฟตู้ไฟ
โอ้โหเฮีย
บอสมาบอสมาบอสมา
ไอ้เชี่ย โอเคไอ้เชี่ยเติ้ลเขาทำงานได้แม้ในตอนกลางคืน
แม้จะมืดเพียงใด
เติ้ลไม่เคยหยุดพัก
ลุกเลยเต้นลุกเลย
เอ้ยโอเค
แสบตาว่ะ
แม้ว่าไฟจะดับแต่เว้ย
เฮ้ย
เนี่ยพวกมึงเห็นปะว่ากูทำอะไรอยู่
ไม่เห็นว่าเอ้ย
ไม่เห็นเนี่ย
เห็นวะ
พอจะอธิบายให้เห็นภาพนะครับคุณเติ้ลครับมันเป็นยังไงครับ
มันแบบว่า
ร่วงเลยเหรอ
มันจะเป็นเส้นๆแล้วก็แบบว่าให้เราแบบกดให้ตรงจังหวะให้มันตรงกลางเส้น
โอ้โห้
โอ ยสุด
เป็นอย่างนี้
ตีปังเหรอตีปังเหรอ
ยอดไปเลย อุ้ย
เออ
เอ้ย
อ๋อ
ตีปังตีขนมปังอะไรอะฟาร์มเฮาส์
ทำไม
เฮ้ยปังยาก
อ๋อ
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอะไรเอ้ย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 คุณเติ้ลทำมันเป็นยังไงฮะเติ้ล
มันพลาดมันพลาด
ซ่อมพลาดเหรอซ่อมพลาดเหรอ
โอ้ย
คือคือผมพลาดนะผมโดนไฟดูดอะ
โอ้ยอันตรายจริงนะเฮ้ยบอสนะครับคุณเติ้ลครับคุณ
โอ้ย
มา
เติ้ลต้องรีบแล้วฮะ
โอ้ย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 
คุณเติ้ลนะ ทันฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิ้วไวมากโอ้โหนิ้วนิ้วอย่างเร็วเลยเอ้ยตุกตัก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 เฮ้ย
เฮ้ย
คันแน่
งั้นก็อย่าลืมสมัคร OnlyFans นะครับ
<laughs> มีเหรอ เฮีย
เดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นเฮ้ย
โอ้ยมันออกมาแล้ว
เฮ้ยเดือนละ
มันออกมาแล้ว
เดือนละยี่สิบบาทโอ้ถวายวิญญาณ
เฮ้ยมึงยังสนใจเรื่องนั้นอีกเหรอ
โอ้ตัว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 
เกมอะไรเนี่ย
เล่นเกม Rush Out นะเฮ้ยมิวหันหันจอดิมันเจออะไรวะ
เฮ้ยคุณคุณคุณมิวหันให้หน่อยครับ
เออเออ
เฮ้ยโอ้
ว่าอะไรอ่ะ
ที่นี่คือ
โอ
แม่มึง
้ เต้น เต้นถ้าถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะเราจบคลิปไว้เท่านี้ก็ได้นะอุ้ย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 
เฮ้ยเชี่ยโอ้โห
เฮ้ยได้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 เฮ้ย
อันนี้เราทำงานในนี่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เชี่ยเต้นผ่านภายในรอบเดียวไอ้สัตว์
อุ้ยหุบป่าที่บอส
เออ
โอ้โห
อุ้ย
เหี้ย
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกว่า
เฮ้ย
เอา
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย
ให้มันเป็นทางลง
เหี้ยปัญหาคือมึงเหลือฟอร์วดิอีกสามอัน
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยบอสแม่งกลัวหนีอะไรขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย มึงเอาเงินมาใช้กับอะไรแบบนี้อะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้นหนุนแล้วไอ้เหี้ยหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยบ้า
ไปเลยเต้น
เอาละอันนี้อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
เหรอ
ยังยังยัง
กดดูนะ
ไหวไหว
อย่าลืมกดไลค์ด้วย
เอ้ยขอกำลังใจหน่อยฮะเพื่อให้พี่เติ้ลผ่าน
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ้า
อ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ้า
ตายแล้วเหรอ โอ้ไม่
เหี้ย
ไอ้โรงงานเว้ย
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าก่อนสมัครงานที่ไหนดูให้ดีๆก่อนนะฮะ
แก
โอ้ยเล่นไปครึ่งชั่วโมง
เขาทำงานด้านเลเซอร์หรือเปล่า
<laughs> ตามนั้นเลยทุกคนถ้าจะไปสมัครงานก็อย่าลืมด้วยว่าที่ทำงานเขามีเอ่อแสงเลเซอร์หรือเปล่านะไม่งั้นจะตายห่าแบบนี้นะถ้าอยากจะกลับบ้านเร็วนะทุกคน
โอ้โหเหี้ย เย
คือ
้
คือดูทรงแล้วว่าพวกพี่ไม่น่าไหวอ่ะเดี๋ยวพี่พวกพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะถ้าน้องอยากเล่นไปเล่นกันเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
ย เจอกัน